สวัสดีครับมาพบกับผมนายรักต้นไม้เช่นเคยครับวันนี้นายรักต้นไม้ก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการปลูกพยุง มาฝากเพื่อนๆ ชาวรักต้นไม้อีกแล้วครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์กันมาแล้วก็ทำให้มี คลิปต่อเนื่องแล้วก็มานายรักต้นไม้ก็ได้มาทำการบ้าน ตอบคำถามแล้วก็ ทำคลิปดีๆให้กับพี่น้องได้รับชม นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นายรักต้นไม้ด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าปลูกพยุงระยะเท่าไหร่ถึงจะโตเร็ว แล้วก็ได้ผลดีครับท่านผู้ชม นายรักต้นไม้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม ก็ปลูกมาหลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็น 2x2 3x3 3x4 หรือ 4x4 ก็แล้วแต่นะครับ ที่ไปเห็นมาด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ แต่ที่ สูตรที่เหมาะสำหรับพยุง เติบโตได้ดีครับนายรักต้นไม้ จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า สูตรที่เหมาะสมที่สุดนะครับนายรักต้นไม้ชอบสูตรนี้ครับท่านผู้ชม ชอบสูตร 3x3 เมตรนะครับ สำหรับพยุง เป็น ระยะที่พอเหมาะพอดีแล้วก็ทำให้ต้นกิ่งก้านของพยุงนี้ไม่หักนะครับแล้วก็ โต ตรงนะครับได้ผลดีนะครับแล้วก็ทำให้พวกหญ้าศัตรูพืชศัตรูของพยุงเนี่ยไม่เยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่า พยุงเองนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพยุงแค่ อายุ1 ปี ยังมีทรงพุ่ม ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็ พวกวัชพืชก็จะเกิดได้น้อยนะครับอย่างในแปลงของนายรักต้นไม้นี้ก็จะ ไม่ค่อยได้ มีวัชพืชขึ้นนะครับเพราะว่า ร่มเงาของเขา จะ เบียดบังพวกวัชพืชนะครับแล้วก็ อีกเหตุผล ใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชมจะทำให้ต้นพยุงของเรา สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ แสงลงมาที่ใบของต้นพยุงเนี่ยก็จะ ได้รับอย่างเต็มที่นะครับในระยะ 3x3 เมตรจะเป็น ระยะที่ พอเหมาะ พอดีนะครับแต่ถ้าเป็นระยะ3x4 จะ รู้สึกจะห่างไปนะครับเพราะว่า พื้นที่ของท่านผู้ชมเองนะครับทุกวันนี้ พื้นที่ก็มี น้อยนะครับแล้วก็ จะทำให้ไม่ได้ต้นไม้ที่เยอะนะครับ 3x3 ก็จะอยู่ที่200กว่าต้นนะครับ300ต้น อยู่ในแปลงนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นต้นพยุงที่มี ทรงสวยครับแล้วก็ทำให้เนื้อไม้ ที่เรารอเนี่ย20 ปีเนี่ยจะเป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าที่นายรักต้นไม้พูดมานะครับเป็นเรื่องจริงครับจากประสบการณ์ที่เห็นมานะครับแต่ถ้าระยะเป็น 3x2 เนี่ยก็ ใช้ได้ครับท่านผู้ชมแต่ จะเบียดเสียดกันนิดนึงนะครับอาจจะอัดแน่นกันสักหน่อยนะครับ ต้นไม้ของเราอาจจะ ต้นเล็ก ต้นเพรียวนิดนึงนะครับเหมือน นางแบบนะครับแต่ถ้าต้นระยะ 3x3 ก็จะอวบอ้วน ขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าต้นไม้แต่ละต้นนะครับทรงพุ่มของเขา กว้าง 3-5 เมตรนะครับเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะ อยู่ในระยะที่พอเหมาะพอดีนะครับกิ่งก้านของพยุงของเราก็จะไม่หักด้วยนะครับจุด ข้อจำกัดของเขาเลยนะครับพยุงก็คือชอบกิ่งก้านหักนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็มีเกร็ดความรู้มาฝากเพื่อนๆนะครับชาวรักต้นไม้ที่จะปลูกต้นไม้ในฤดูฝนนี้นะครับก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกัน EP หน้านะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาในด้านล่างนี้ด้วยนะครับถ้าท่านใดมีเหตุผลที่ ประสบการณ์ที่ มากกว่านี้นะครับหรือว่า มีข้อคิดเห็นเกี่ยวกับ การปลูกพยุงว่าระยะใดที่เหมาะสมนะครับมาพูดมาคุยนะครับหรือว่ามาแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ นายรักต้นไม้ก็อยากจะทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เจอกัน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ